Good morning สวัสดีค่ะทุกคน เด็กๆก็เล่นด้วยกันเหมือนเดิมนะ เล่นกัน นี่ ลงมาก็กอดเอื้อยจั่งซี้ล่ะค่ะ เพลียกันอย่างนี้นะคะ แฮปปี้ เป็นไงบ้าง รักกัน รักกัน รักกันนะ รักกัน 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 อันนี้ก็นอนจริงๆ นี่ เอา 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 นั่น เอา ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ทำการเก็บบ้านนะคะ บัดนี้เนาะ ที่นอน เก็บที่นอนก่อน ออกไปเล่นข้างนอก นี่ น่ารักไหมคะทุกคน น่ารักเด้เพื่อนๆ ชีวิตประจำวันของแฮปปี้แอนจอยและแม่จุ๋มก็ประมาณนี้นะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเด็กๆก็จะวิ่งหากันอย่างนี้แหละค่ะ ก็เก็บบ้านกวาดบ้านเนาะ ไปทำงาน ถ้าไปทำงานก็ไปทำงานก่อน กลับมาค่อยๆมาเก็บบ้าน อันนี้วันหยุดแล้วก็เก็บบ้านก่อน แล้วก็ค่อยออกไปข้างนอกนะคะ นี่เดี๋ยวไปปล่อยเด็กๆออกไปวิ่งข้างนอกก่อนนะคะ นี่เช้านี้กับความน่ารักของแฮปปี้แอนจอย พี่แฮปปี้ พี่แฮปปี้ แฮปปี้ นี่พ่อชมน้องแล้ว ดี เล่นพ่อคำกา แฮปปี้อายุเยอะแล้วนะคะ ก็จะเล่นนิดๆหน่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักๆ เลิฟๆ จ้า บ๊ายบาย แฮปปี้ ไป นะ